สวัสดีครับ RockyJims นะครับ วันนี้มากับทรงผมใหม่ไม่พอมากับจอใหม่ด้วยจากทาง ZOWIE BenQ นะครับ ชื่อว่า XL2546K เดี๋ยวไปดูกันเลย
นี่นะครับก็เป็นรูปทรงตัวใหม่ของจอ XL2546
K
นะครับ รูปร่างก็จะเปลี่ยนไปพอสมควรครับ ฐานด้านล่างนี่คือเปลี่ยนให้มันเป็น curve หน่อย สามารถวางแผ่นรองเมาส์หรือว่ามีพื้นที่ในการเล่นได้เยอะมากขึ้นเลยนะครับ ตอนแรกมันจะใหญ่แล้วก็เป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็ที่เปลี่ยนไปอีกก็คือตรงนี้นะครับ จะไม่มีปุ่มกดแล้ว จะย้ายไปอยู่ด้านหลังแทน แบบนี้นะครับ แล้วก็ชิลนี่ยังให้มาเหมือนเดิมนะครับทำให้เราโฟกัสในการเล่นได้มากขึ้น มันสามารถบังสิ่งรบกวนภายนอกได้นะ แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูการตั้งค่าจอของผมนะ Brightness ตอนนี้ผมเล่นไว้ที่ 80 นะครับ Black Equalizer 20 Black Equalizer นี่สามารถทำให้เห็นภาพสว่างในที่มืดได้มากขึ้นนะครับ จอรุ่นนี้นี่คือเขาเพิ่มมาเป็น DiAc Plus มาให้นะครับ ส่วนผมเล่น Premium เลยจะได้ลื่นๆ Color Vibrance มี 10มีตั้งแต่ 0 ถึง 20 นะครับ ส่วนผมถ้าเล่นเกมจะเล่นประมาณ 15 เพราะว่าถ้า 20 สีมันสดเกินไป มันทำให้ภาพสีสดแล้วเราสามารถมองเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนถ้าแบบดูหนังธรรมดาอะไรอย่างงี้ก็จะเล่นไว้แค่ 10 พอ เพราะว่ามันแสบตา แล้วก็มีโหมดอันนี้นะครับ Low Blue Light ลดแสงสีฟ้าในจอครับทำให้ ถนอมสายตาเรามากขึ้นนะครับอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมปรับก็คือ Sharpness นะครับ Sharpness นี่คือทำให้ภาพเรามันคมมากขึ้นนะครับ สามารถเห็นศัตรูได้ง่ายถ้าแบบเล่นใน PUBG นะครับ ผมตั้งไว้ที่ 8 เพราะว่า 10 ก็คมเกินไป ประมาณนี้นะครับ การเซตจอของผม ตอนนี้ก็ซื้อเมาส์ใหม่มา มันเป็นรุ่นน่าจะ EC2B White Edition นะครับ อย่าลืมไปตามกันมานะครับ